สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ หรือว่าลัคนาพฤษภเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าดวงของคุณในเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ จะเจออะไรเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ ปิดท้ายปีจะสวยไหมเนี่ยมาดูกันซิชาวราศีพฤษภนะคะ มาเลยขอพลังงานของชาวพฤษภค่ะ ใบแรกนะคะ เด็กไม้เท้าเนาะ ใบที่สอง สตาร์นะคะ เด็กเหรียญ อืม แปด เหรียญ ว้าว สองถ้วยนะคะ สามถ้วย อือหือ Justice ห้าถ้วยนะคะ Magician นะ แล้วก็หกเหรียญนะคะ มีแต่เหรียญ เหรียญกับถ้วยนะคะ อืม โดดเด่นในเรื่องของการเงิน ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต่อยอดงานใหม่แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่มีไฟในการทำงานเลยทีเดียวนะคะอีกในหนึ่งคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการศึกษาก็ได้นะคะ การศึกษาการดูงานนะคะ เป็นช่วงที่ศึกษาดูงาน เป็นช่วงที่เริ่มต้นอะไรเกี่ยวกับการงานนะคะ เป็นช่วงที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจ แบบนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆ ธุรกิจที่ลงทุนเล็กๆ แบบนี้ก็ได้ นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่บางคนศึกษาเรียนต่อเนาะ บางคนศึกษาต่ออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คุณขมักเขม้นในเรื่องของการทำมาหากินทำงานทำเงินมากๆเลยนะคะ ตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบบริจาคด้วยนะคะ มีจิตใจดีนะคะ จิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนนะคะ หรือไม่นะคะ กลับกันเนี่ยอาจจะเป็น ผลบุญที่คุณทำมาไว้นะคะ ย้อนกลับมาสู่คุณคือไม่ว่าจะอะไรยังไงคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้ คุณมีเกณฑ์ที่ได้รับการประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับการส่งเสริมได้รับการสนับสนุนแบบนี้ด้วยนะ มีไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของการเริ่มต้นมา สองถึงสาม ใบเชียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้แต่ตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้สิ่งสิ่งนั้นที่คุณเริ่มต้นเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีทีเดียวเนาะอืม มีเกณฑ์ในเรื่องของการประสบความสำเร็จด้วยนะคะ บางคนเป็นช่วงที่พักผ่อนหย่อนใจเยียวยาจิตใจนะคะ เอ่อ เป็นช่วงบางคนพักร้อนก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ เป็นใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจนะ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ถูกตาต้องใจดึงดูด มีแรงดึงดูดมากๆเนาะ มีสองถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย อืม สองถ้วยสามถ้วยนะคะ มีเกณฑ์เอ่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเจอกัลยาณมิตรนะคะ การได้หุ้นส่วนที่ดีนะ การได้หุ้นส่วนที่ดี การเจอกัลยาณมิตรที่ดี การรวมไปถึงการเจอคู่รักด้วยนะ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ อยากมีความชัดเจน หรือว่าบางคนอยากแต่งงานนะคะ อยากแต่งงาน อยากมีความชัดเจน ความถูกต้องเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก อยากทำอะไรที่มันถูกต้องชัดเจน ตรงมาตรงไปแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม มีในเรื่องของบางคนสำหรับบางคนยังไม่ยังไม่ลืมอดีตนะคะ ยังไม่ลืมอดีต หรือบางคนผิดหวัง อาจจะผิดหวังในเรื่องของการเงินก็ได้นะ ถ้าเราไม่ได้มองในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อืม บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราคาดหวังเยอะนะ อยากได้มากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เราได้กลับมาน้อยนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มองในสิ่งที่มัน ความผิดพลาดนั้นน่ะนะคะ โดยลืมมองว่าเรายังมีอะไรเหลืออยู่รอบข้างเราบ้างแบบเนี้ยนะคะ ก็เปลี่ยนตัวเองได้แล้วเนาะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มีในเรื่องของความผิดหวังเข้ามาเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวกันในเรื่องของเอ่อความชัดเจนด้วยนะคะในใจอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าอีกใจหนึ่งมันก็ยังไม่ลืมนะคะ มันยังทุกข์อยู่ มันยังเจ็บอยู่ มันยังเศร้าอยู่อะไรแบบนี้นะ สำหรับชาวราศีพฤษภบางคนบางท่านนะคะ อืม <coughs> มาขยายกันต่อในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกนะคะ เป็นช่วงที่ การเงินของคุณไหลมาเทมานะคะ เอ่อ การเงินไหลมาเทมา มีคนให้หยิบให้ยืม มีคนช่วยเหลือในเรื่องของสถานะการเงินคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ช่วงนี้คิดแต่ในเรื่องของการเงินทั้งนั้นเลย คุณอาจจะคิดในเรื่องของการชอบทำบุญก็ได้นะ ว่าเอออยากจะไปทำบุญที่นู่นที่นี่บริจาคเงินที่นู่นที่นี่อะไรแบบเนี้ยนะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วแม้แต่กระทั่งตัวเอง ตัวคุณเองด้วยก็เป็นคนที่หาเงินเก่งเลยแหละนะคะ เป็นคนคุณเป็นช่วงที่คุณขยันนะ เป็นช่วงที่คุณมือขึ้นนะ แม่หมอบอกเลย ในเดือนธันวาคมนี้นะ ชาวราศีพฤษภ คุณอยากจะทำงานอะไร คุณอยากจะทำธุรกิจอะไรนะ คุณรีบเลยนะคะ เกี่ยวกับส่วนของการหารายได้ เป็นช่วงที่คุณมือขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลงมือทำได้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จเนาะ อืม ถือว่าดีมากๆเป็นช่วงที่คุณโดดเด่นด้วยนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จะดูโดดเด่นอะนะคะดูเป็นคนเก่งไปซะ ทั้งหมดอะไรแบบเนี้ย นะในเรื่องของการเงินถือว่าดีจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ได้รายได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะคะแต่ว่ามันจะเป็นในส่วนที่แบบว่าหนึ่งได้มาจากการช่วยเหลือนะคะการช่วยเหลือนั้นน่ะอาจจะมีส่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะที่ช่วยเหลือคุณแบบเนี้ย ได้ด้วยนะคะ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมาจากที่ตัวคุณทำเองเนาะคุณขยันเองคุณทำมากคุณได้มากแบบเนี้ยนะคะเออขยันมากทำมากได้มากแบบเนี้ยขึ้นอยู่ที่ตัวคุณนะคะอืม แล้วก็ ในเรื่องของการงานนะคะอย่างที่บอกว่าบางคนมีเกณฑ์อยากเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะเริ่มต้นเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินการทำเงินก็ได้ด้วยนะคะ การงานก็ถือว่า ยังดีอยู่นะคะยังประสบความสำเร็จอยู่นะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักนะในเรื่องของคนที่มีลูกน้องก็ สมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะคะกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้าค่อนข้างโอเค เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภก็ไม่น่าห่วงอะไรเกี่ยวกับตรงนี้นะคะในเรื่องของการงานการเงินก็ยังดีอยู่ในเรื่องของหัวหน้าก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนจากหัวหน้าคุณด้วยนะคะอืม ถือว่าเป็นช่วงที่มีความสุขช่วงเวลาหนึ่งเลยนะชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนธันวาคมนี้เนาะถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความผิดหวังอะไรมานะคะลืมมันซะให้หมดเลยเพราะว่าความสุขความสำเร็จเงินทั้งนั้นเลยนะคะที่อยู่เนี่ยรายล้อมคุณนะคะเห็นไหมสาม สามใบเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินคุณก็ดีในเรื่องของความรักบ้างนะคะคุณมีเกณฑ์ ที่จะได้เจอคนรักได้เจอคู่รักเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะเอออาจจะเป็นชาวราศีตุลเป็นชาวธาตุดินธาตุน้ำ นะคะธาตุดินพฤษภมังกรกันธาตุน้ำเมเอยธาตุน้ำเมถุนตุลกุม นะคะที่จะเข้ามาเป็นคู่กับคุณได้นะคะอืม แต่ว่าความรักเนี้ยนะคะต้องมีการชัดเจนนะเออเหมือนแบบว่าถ้าใครเข้ามาในชีวิตคุณต้องชัดเจน ต้อง คือเรียกว่าอะไรต้องเป็นความรักที่ดีต้องเป็นความรักที่มันถูกต้องอะนะคะไม่ใช่เป็นความรักที่หลบๆซ่อนๆนะคะถ้าเป็นความรักแบบนั้นคุณจะไม่เลือกนะเนี่ย justice ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นความรักที่จะเข้ามาหาคุณต้องเป็นความรักที่ชัดเจน เนาะต้องการรักแท้ต้องการรักที่ดีแบบนี้นะคะเข้ามาในชีวิตคุณนะชาวราศีพฤษภ นะ อ่ะส่วนคนมีคู่นะคะคนมีคู่ก็ เอ่อส่วนใหญ่นะคะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการหาเงินมากกว่านะคะ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการหาเงินการทำงานอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แล้วก็มีการช่วยเหลือ support สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน เอออีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักคุณอาจจะเจอรักต่างวัยก็ได้นะเขาคนนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้หรือ คุณเด็กกว่าเขาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณก็เป็นไพ่เด็กเหมือนกันตรงนี้สลับกันได้นะคะไม่คุณเด็กกว่าเขาเขาก็เด็กกว่าคุณแหละเนาะ <coughs> จะเข้ามาเยียวยา บางคนบางท่านเข้ามาเยียวยาคุณ ทำให้คุณมีความสุขนะคะทำให้คุณมีความสุขเหมือนการได้พบรักใหม่ที่ดีอะนะคะการได้พบรักใหม่ที่ดีการเริ่มต้นที่ดีในชีวิตเกี่ยวกับในเรื่องของความรักด้วยนะคะ อืม แต่คนมีคู่ก็ยังรักกันดีอยู่นะคะยังรักกันดีอยู่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีอยู่นะคะ ในเรื่องของ สุขภาพบ้างระวัง ปวด หัวคอบ่าไหล่ ปวดหลัง เข่าขา นะต้องระวังตรงนี้ด้วยปวดหลังอ่ะปวดหลังปวดขาแบบนี้แล้วก็คอบ่าไหล่นะคะแต่ว่าอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งอะไรที่มันร้ายแรงเนี่ยไม่มีนะคะต้องบอกว่าดวงของ ชาวราศีพฤษภมีไพ่เสียแค่ใบเดียวเองก็คือห้าถ้วยเข้ามานะคะคือ ความผิดหวังอะไรเงี้ยคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณผิดหวังง่ายหรือว่าเคยผ่านความทุกข์มาเป็นคนมีอดีตอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะส่วนวันที่ดีๆนะคะที่คุณ จะไปเปิดร้านเปิดกิจการจะไปติดต่องานวันจันทร์เป็นวันที่ดีมากๆคุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนนะคะมีคนเอาใจช่วยคุณเยอะแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าจะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนก็ดีมากๆเลยนะวันจันทร์ วันอังคารก็ดีนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน วันพุธทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามกฎระเบียบกฎเกณฑ์กฎหมายทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรเกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารสัญญาแบบนี้เป็นต้น นะ แล้วก็ วันศุกร์ นะคะวันศุกร์จะเป็นอะไรที่เริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะพรั่งพร้อมไปด้วยสติปัญญาการเจรจาพูดคุยทุกอย่างจะลงตัวและประสบความสำเร็จมากๆวันเสาร์คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะวันเสาร์ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเลยนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่ดีๆที่คุณจะไปใช้ทำธุรกิจหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะได้หมดเลยเนาะ อืม อีกนิดนึงนะ ในเรื่องของความรัก <laughs> ยังไม่จบยังไม่จบ ในเรื่องของความรักนะคะ บางคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการ ในเรื่องของแบบเหมือนบางคนอยากจะแต่งงานอะนะคะ อืม บางคนมีเกณฑ์คุยกัน plan กันเกี่ยวกับในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะคะสำหรับ ชาวราศีพฤษภเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ